สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อูก็จะพาทุกคนมาดูไม้มงคลที่บ้านอูนะคะ ไม้มงคลที่มีชื่อว่าเศรษฐีเรือนนอกค่ะทุกคน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย นี่ค่ะทุกคน ต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะที่สวยงามมากนะคะ ใครที่ปลูกไว้นะคะ คนที่มีความเชื่อนะคะ เขาบอกว่าเป็นไม้ที่เป็นเมตตามหานิยมนะคะทุกคน คนที่ปลูกก็จะมีโชคมีลาภนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะทุกคน ใครที่นำไปปลูกนะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของที่ปลูกนะคะ ลักษณะของมันนะคะ ก็จะมีแถบขาวข้างนอกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกนะคะทุกคน มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ที่มีชื่อว่าเศรษฐีเรือนใน ก็คือแถบขาวตรงนี้มันจะอยู่ด้านในของใบนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ ปลูกไว้นะคะ สวยๆนะคะ เขาชอบและเขาชอบแบบลำไรนะคะทุกคน ไม่แดดจัดมากนะคะ การเลี้ยงการดูแลรักษาก็ดูแลง่ายๆค่ะทุกคน ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็งามดีนะคะทุกคน เขาชอบแบบชุ่มชุ่มชื่นนะคะ รดน้ำ เขาชอบแบบว่าชอบรดน้ำนะคะ ให้ให้น้ำเขาบ้างนะคะ เช้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ แตกดีเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อูก็แยกกระถางได้เยอะเลยค่ะทุกคน อูแยกมาได้ประมาณเก้ากระถางนะคะ ไปชมกันเลย นี่ค่ะทุกคน พอดีช่วงฝนตกนะคะ อูก็เลยมาทำการแยกนะคะ เขาจะมีลักษณะที่กลีบประมาณนี้นะคะทุกคน ติดง่ายค่ะทุกคน เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจจะลองเอาไปปลูกดู ใครสนใจจะไปปลูกก็ทักมาได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม้มงคลด้วย ยังไงก็คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถเม้นมาหาอูได้นะคะทุกคน เผื่ออูจะแบ่งปันให้กับคนที่ชอบไม้มงคลเหมือนอูนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอให้คนที่ติดตามอูก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย